นักร้องสาวเสียงเอกลักษณ์ นอกใจแฟน แต่งเพลงให้ชู้ และด่าเพื่อนร่วมวงการลับหลัง แต่จูงมือกันขึ้นคอนเสิร์ต คืออะไรอะเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ ก็เรื่องราวเรื่องนี้มีข่าววงในเขามาแฉครับว่านักร้องสาวเสียงเอกลักษณ์คนหนึ่ง ตอนนี้ก็ต้องลำบากเดาตัวอักษรกันแล้วนะ แอบใบ้ให้ก่อนว่า ในเม้นต์ต่างๆที่โซเชียลเขาพิมพ์มาอะไร รถไฟสิงโตอะไรสักอย่างนี่แหละนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ คือเขาพูดมาอะไรประมาณนี้แล้วก็ทงกระเทยอะไรสักอย่างนี่แหละ เออเออใบ้ไปก็ลองไปหากันดูเองแล้วกันนะครับ เรื่องราวก็เขามีคนมาเมาส์กันนะครับ ว่านักร้องเสียงเอกลักษณ์คนนี้เนี่ย คือมีแฟนอยู่แต่นอกใจแฟนไปหาชู้ หลงชู้จนแต่งเพลงให้ชู้ด้วยอะไรแบบนี้ เวลาไปอยู่กับชู้ก็บอกกับชู้ว่า เอ่อ จะเลิกกับแฟนแล้ว แต่พออยู่กับแฟน คือแฟนจับได้ว่ามีชู้ไง แต่ทำไมทนอยู่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เขาอาจจะรักกันมาก หรือว่า อาจจะวาจาศักดิ์สิทธิ์ ก็บอกกับแฟนว่าเลิกติดต่อกับชู้ไปแล้ว เอ๊ะ แล้วยังติดต่อกันอยู่มันมันยังไงอะ โลกสองใบอย่างเงี้ยเหรอ เออ ก็ ก็ไม่รู้เนาะ อันเนี้ยมันมีทุกวงการแหละ มันอยู่ที่นิสัยคน เราอย่าไปตัดสินว่าเป็นนักร้อง เป็นคนทำงานวงการไหน จริงๆ คนที่ดูเรียบร้อยมาก โลกสี่ห้าใบ แปดใบก็ยังมีครับ เราดูทางภายนอกหรือโซเชียลไม่ได้ เออ เรื่องนี้เรื่องจริงหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ อันนี้เขาเขาพูดกันมาในวงการเบื้องหลังไม่รู้สร้างกระแสหรือเปล่า หรือว่าเรื่องจริงอันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับ ส่วนเรื่องที่บอกว่า ปากร้ายนินทาเพื่อนลับหลังเพื่อนร่วมร่วมวงการอะไรแบบเนี้ย ก็คือมีนักร้องเพื่อนกันนี่แหละ เพื่อนสนิทหรือไม่สนิท สนิทต่อหน้าลับหลังไม่สนิทหรืออะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ไปไปเมาส์กับคนอื่นว่าไอ้เนี่ยแบบก๊อปปี้การแต่งตัวเลียนแบบอยากดังเหมือนกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งใครดังกว่าใครอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เอ่อ การอิจฉาริษยากันมันมันก็มีกันอยู่ทุกวงการเช่นกันนะครับ ซึ่งใครปรับ mindset ได้ดีขึ้นโตขึ้นแล้วความคิดเปลี่ยนใคร ดังหรือว่าได้ดีก็ดีใจด้วย ใครที่ ทำอะไรคล้ายกันก็เออสนับสนุนกันคอยแบบแนะนำกันหรือว่าเออลองบอกที่ไหนอันนี้สวยนะ อันนี้ถูกนะ อันนี้ดีนะ อะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันก็จะทำให้เราทุกคนอยู่ด้วยกันแบบแฮปปี้มากกว่าใช่ไหม เออ แต่เราก็ไปบังคับนิสัยทุกคนไม่ได้ ต่างคนต่างที่มาต่างคนต่างความคิดก็หวังไว้ว่า วันนึงจะปรับ mindset ได้ แล้วก็ทำจุดที่แย่ให้มันดีขึ้น เลิกประสาทซะ แล้วก็จะได้มีความสุขร่วมกันกับทุกคนสักทีอะไรเงี้ยนะ เออ เขาก็เมากันมาว่า เออ ไปด่านินทากัน แต่ว่าพอถึงช่วงมีคอนเสิร์ตอะก็จูงมือกันขึ้นไปร้องเพลงบนบนคอนเสิร์ตซะงั้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่าการจูงมือกันหรือการแสดงต่อหน้าตรงนั้นน่ะ เขารักกันจริงหรือเปล่าใช่ไหม อาจจะเกลียดกันแต่การแสดงมันต้องมันต้องทำก็มี หรือว่านักร้องอีกคนที่โดนนินทาอาจจะไม่รู้ตัวว่าโดนด่าโดนนินทาอะไรแบบนี้ครับ อืม ก็เรื่องนี้ใครจะเดาตัวอักษรว่าเป็นนักร้องสาวคนไหน ก็มาบอกบุญบอกใบ้กับเพื่อนๆในคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไง หรือว่าเคยเจอเรื่องราวแบบนี้กับตัวเอง ในวงการที่ตัวเองอยู่ ก็ลองมาเล่ากันได้นะครับ เออ มาเม้นมา